เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผม Holland Ezy นะ จะมาเล่นเกม Plant vs Zombie ในมือถือนะครับ ก็จริงๆเกมนี้ออกมาตั้ง 4-5 ปีแล้วในมือถือสำหรับมือถือนะครับ ก็ PC แน่นอนครับ เป็น 10 กว่าปีละนะครับ ก็ถามว่าคลิปนี้นะครับ ใช่ครับผมจะมาเริ่มใหม่เลยนะครับ โดยการต้องเริ่มตรงไหนนะ ตรงนี้เปล่า ใช่ โอเค เราจะมาที่ create a new user เลยนะครับ มา เดี๋ยวจะตั้งชื่อแล้วนะ ก็คล้ายๆด้านบนแหละ แต่เพิ่มคำว่า easy ไปเฉยเนาะ ezy อะนะครับ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรานะครับจะเริ่ม play เลย PopCap Game Present นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ ก็ผมก็ยังเห็นคนเขาเล่นกันอยู่นะเกมนี้ คือไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนครับ คล้ายๆกับ Subway เลยก็คือคนก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ มาด่านแรกไม่มีอะไรมาก ผมจำได้ว่ามันก็ยังง่ายๆอยู่นะครับ เริ่มมาก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ใส่มาก่อนเลย แล้วก็โยกไปโยกมานะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนจะอยู่ในช่วงสอนก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาก แล้วก็วิธีเล่นนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีนะ ก็เก็บพระอาทิตย์ไปครับ แล้วก็พอมันก็เปรียบเสมือนเงินนั่นแหละ จนได้100ก็เอามาวางนะครับ ซอมบี้มาแล้วนะครับ ตัวแรก ปืน2กระบอกยิง ก็จะผ่านไปเร็วหน่อยนะครับ บอกเลยว่าตายไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวที่2เดินมาแล้ว วางกระบอกที่3ไปครับ เรียบร้อย เก็บพระอาทิตย์เนาะ มาแล้วครับ ตอนนี้ มัน เงินไม่พอ โอเคครับ น่าจะได้สัก4กระบอกนะครับ โอเค รอสักครู่ ซอมบี้รอบนี้มาเป็นแบบ2ตัวติดกันนะครับ แต่ก็ไม่ทันละนะครับ จะเติมกระบอกที่4ซะหน่อยมา ไม่เป็นไร เราได้พระอาทิตย์มาแล้วนะครับ ไม่ใช่พระอาทิตย์ ทานตะวัน ทานตะวันนะครับ ความสามารถของมันก็คือแน่นอนครับ ผลิตพระอาทิตย์ได้เนาะ เรามาเล่นด่าน2กันเถอะ ด่าน2นะครับ ด่านนี้ก็จะมีระเบิดเชอรี่นะครับ มาเป็นรางวัลเนาะ โอเค ก็เริ่มแรกมาครับ ทำตามสเต็ปครับ ให้เราทำการปลูกทานตะวันก่อนครับ ผมมีเทคนิคและวิธีการเล่นยังไงให้มันแบบผ่านได้แบบง่ายๆนะครับ ก็โดยที่เงินเราเนี่ยจะเพียบเลยนะ คือตุนเงินไว้ได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับแผนการเล่นของผม คือเราไม่จำเป็นต้องหยุดปลูกทานตะวันนะครับ เราปลูกไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค เราก็ เก็บอันนี้ไปก่อนนะครับ 125 150แล้วนะครับ โอเคผมวางได้เลย สังเกตว่าผมจะใช้ทานตะวันปลูกในเลนเว้นวรรคนะครับ เว้นไปเลนหนึ่งนะ แล้วก็กระบอกเดียวน่าจะเอาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวแรกเนาะ โอเค ตัวที่2มาแล้ววางเลยนะครับ ก็ปลูกทานตะวันครับเข้าไปปั๊บโอเค ทีนี้ก็ปล่อยมันยิงไปเนาะ โอเคกดไป แล้วก็เอา อย่าเพิ่งวางกระบอก3ไม่แน่ใจโอเค วางตรงนี้ก็ได้อะ ไม่เป็นไรครับมันเดินมาไม่ถึงอยู่ละ ทานตะวันไม่หยุดปลูกครับปลูกเรื่อยๆครับ ตูนเงินเนาะ ยิ่งทานตะวันเยอะเรายิ่งมีพระอาทิตย์เยอะนะครับ บอกเลยว่าไม่มีอับจนแน่นอน แล้วก็วางแบบนี้นะครับ เป็นไง ง่ายไหม โอเค มันก็เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวย้ายตำแหน่งนี้ก่อน โอเค อ่ะ วางนี่ครับ วางตรงนี้อ่ะ ปืน แล้วก็มาแล้วครับ สำหรับเวฟสุดท้ายของเรา เรามี300กว่าแล้วครับ350วางปืนตรงนี้3กระบอกอัพ ได้อยู่แล้ว วางไปเลยครับ โอเคตอนนี้ก็ชนะแล้วนะแล้วก็ได้ระเบิดเชอรี่มานะครับ cherry bomb แต่ต้องเก็บถึง150เลยนะครับ ซึ่งผมมีวิธีเล่นอยู่ โอเคไปที่เลเวล3ครับเราจะได้ผลตอบแทนก็คือมันฝรั่ง เอาไว้ถ่วงเวลานะครับ โอเค ทีนี้ก็เริ่มครับ เอาไออันนี้50มาก่อน เหมือนเดิมครับทุกครั้งเราต้องเริ่มจากการปลูกทานตะวันก่อนนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึง รอร้อยไหมไม่รอ วางเลยนะครับ มาแล้วตัวแรก ไม่รู้ว่าจะคำนวณผิดหรือเปล่า มาเร็วๆมาเร็วๆ โอเคครับวางเลยวางเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับ โอเค ทีนี้ก็ปล่อยยิงไปเนาะ แล้วก็วางอันนี้ครับ ข้างล่าง รู้สึกว่าแสงอันนี้มันจะน้อยไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมปรับแสงให้มันอันนี้หน่อยก็ได้ครับ โอเค เมื่อกี้มันมืดไหมเนาะโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่จะกดนี่ กระบอกเดียวเอาอยู่นะครับไม่เป็นไร ข้างบนมาอีกแล้วไม่ต้องสนใจครับ ถ้าเกิดว่ามาแบบไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่ายังเป็นตัวธรรมดาอยู่เนี่ยกระบอกเดียวก็เอาอยู่ แล้วก็ทานตะวันวางอีกเลนหนึ่งนะครับ ด่านแรกๆก็ง่ายๆเอ้ยตัวหัวกลวยมาแล้วอ่ะ หัวครอบกลวยนะครับ ตัวนี้อันตรายหน่อย อาจจะต้องใช้เชอร์รี่บอมนะครับ เพราะว่าเราต้านมันไม่ไหว ไม่แน่ใจอาจจะจำเป็น ใช้มาก่อน ชีวิตมันต้องเสี่ยงครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าอันเนี้ยต้องยัดไปอีกกระบอกหนึ่ง ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ อย่างน้อยต้องมีปืน2กระบอกสำหรับตัวหัวครอบกลวยนะครับ โอเค แล้วก็ ปล่อยมันยิงไป เอาทานตะวันมาปลูกอีก ข้างล่างมาอีกแล้ว เราปลูกทานตะวันทับไปเลยนะครับ โอเคยังรอดอยู่พืชเรายังรอดอยู่ ตรงนั้น3กระบอกไหวไหมไหวอยู่ ทานตะวันตรงนี้ก็ได้ ปลูกตรงไม่มีซอมบี้นะครับ โดนกินช่างมัน โอเคครับตอนนี้ทุกเลนผมมีอย่างน้อย2กระบอกแล้วนะครับล่างสุดผมมี3เลยนะ อย่างดีครับตอนนี้เลนยังไม่เยอะมากเนาะ หลักๆเนี่ยจริงๆมันต้องมี5เลนนะครับ ผมเรียกว่าเลนตลอดเลยจริงๆมันคือเลนนะ โอเค ก็ วางอีกกระบอก ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ เชอรี่ยัดเข้าไปดอกเดียวจบ เราได้มันฝรั่งมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกด continue ไปนะครับ เดี๋ยวเราเล่นอีก2ด่านเนาะ เล่น5ด่านปุ๊บแล้วคลิปนี้ก็จะจบนะครับ โอเค Holland Ezy House ชื่ออันนี้มาก ชื่อตามช่องนะครับ มาแล้วครับ เริ่มปูมา5เลน นี่คือของจริงนะครับ บอกเลยว่าต้องคำนวณกันดีๆ ตอนนี้ไม่มีพั่วด้วยนะครับ วางผิดนี่คือลำบากเลย ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ วางตรงนี้มาก่อน มาแล้วครับ ซอมบี้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว คิดว่าจะใช้มันฝรั่งถ่วงเวลาไว้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะต้านไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าวิธีแผนการเวลาเราถ่วงเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ซอมบี้จะมาช้าลงถ้าตัวแรกยังไม่ตายนะครับ หรือยังไม่ใกล้ตายอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ แผนนี้ แล้วก็ปลูกทานตะวันไปเลยครับ โอเค ตอนนี้ต้องใช้ละ ต้องใช้ละ ต้องใช้ปืนละ จริงๆละ คือเหมือนเรายื้อเวลาถ่วงเวลาได้บ้างนะครับ อันนี้คือทานตะวันอย่าเพิ่งปลูก ยังไม่คุ้มนะครับ โอเค อันนี้วางปืนได้เลย โอเค แล้วก็วางทานตะวันไปเลยครับ ทับซ้อน โอเค ตัวนั้นตายแล้วนะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งละ วางไปเลย แล้วก็วางทานตะวันไปอีก บอกเลยว่าแผนนี้จะทำให้เรารวยนะครับ แน่นอน มั่นใจมาก วางตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ตรงที่ไม่ใกล้ซอมบี้อ่ะ จะดีมาก โอเค วางอย่างนี้เลยครับ เฮ้ย ตรงนั้นมา2อ่ะ เดี๋ยวต้อง อาจจะต้องใช้มันฝรั่งกันไว้สักนิดหน่อยนะครับ โอเค ถ่วงเวลาไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับ มันจะให้พระอาทิตย์เราทีๆแล้วนะครับ เพราะว่าเรามี2เลนเต็มละ มันจะเร็วมาก คิดว่าต้องวาง2กระบอก เฮ้ย เลนนี้ยังไม่มีเลย ต้องรอ reload ก่อนครับ ได้แล้ว แล้วก็วางเว้นนะครับ โอเค คิดว่าไม่ต้องกั้นนะครับ น่าจะไหวอยู่ ยังดีนะครับ ช่วงแรกๆมันยังมีแค่เวฟเดียวนะ โอเค เริ่มเก็บไม่ทันละ เริ่มเก็บไม่ทันละ ตอนนี้เรามีพระอาทิตย์อยู่ 375 นะครับ เยอะมาก มากไม่มากหรอก แต่ก็พอมีมากพอที่จะวางพืชนะครับ โดยเฉพาะทานตะวันที่สำคัญมาก ขาดไม่ได้เลยนะครับ โอเควาง2กระบอกแล้วก็วางมันฝรั่งตรงนี้กั้นไว้ได้แล้ว เท่านี้ก็น่าจะยันอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่คนเล่น step เลยนะครับบางคนก็อาจจะใช้อีก step หนึ่งนะครับ การวางพืชของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่คือวิธีที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับ ก็รู้สึกว่ามันง่ายดีนะ ใครจะลองเอาไปใช้ก็ได้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นแผนที่ดีเหมือนกันนะสำหรับผม ก็ตรงนั้นมา3ตัวแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับมีมันฝรั่งที่ใกล้จะแตกแล้วแต่คือมันก็ยังทนได้อยู่อะ โอเคครับทุกเลนเรามี ปืน2กระบอกแล้ว ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ เพิ่มทานตะวันให้มันเต็มเลยนะ เราจะวางเว้นๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทานตะวันสลับกับปืนนะ โอเค เรามีเกือบพันแล้วนะครับเยอะมาก น่าจะเอาอยู่แหละ เดี๋ยววางเลนที่มันแบบ อึดๆหน่อยนะครับเลนที่มันมาเยอะๆเดี๋ยวรอก่อน ไม่ก็ใช้ ระเบิดเชอรี่ไปเลยง่ายกว่านะครับ ตรงนี้มาเยอะหน่อยใช้ระเบิดเชอรี่ปุ้มไปเลยจบ เหลือแค่ข้างล่างครับใส่ปืนเข้าไป จบแล้วครับ มันฝรั่งเคลียร์เรียบร้อยปิดแล้วครับ จบครับตังเหลือ1,000เนาะ โอเคครับเก็บพวกขึ้นมา ตอนนี้นะครับถ้าเราวางผิดหรือเราไม่ต้องการพืชตรงไหนแล้วเนี่ย เราสามารถขุดทิ้งได้นะครับโอเค ก็ด่านที่5ครับ เป็นด่านอะไรนะ ด่านพิเศษนะครับทุกๆ5ด่านก็จะเป็นด่านมินิเกมนะครับ มีความพิเศษแตกต่างกันเนาะ โอเคอันนี้ ก็นี่ครับเอาพวกเขาจะสอนนะว่า มันสามารถขุดทิ้งได้นะครับแล้วก็เอาอันใหม่มาวางก็ได้นะ โอเคอันนี้คือเข้าใจนะผมจำได้ว่าต้องเล่นอะไร คืออันเนี้ยนะครับ วิธีการเล่นก็ผมเชื่อว่าใครๆก็เล่นกันละนะครับ เราก็เอามันฝรั่งเนี่ย มากิ้งแบบนี้ครับ บังให้มันชนกับไอตัวซอมบี้นะแต่ขอแค่ไม่เลยเขตนะครับ เราต้องทำในเขตของเราเท่านั้น ก็เล่นง่ายๆครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นด่านจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ เทคนิคของผมเนี่ยจะเก็บระเบิดไว้ เวลาฉุกเฉินนะครับ จะยังไม่ใช้นั่นเอง ก็เดี๋ยวนะ เอาล่างสุดเลยนะครับ บุ้มเอ้ยไม่โดน บนได้อยู่ไหมไม่ถึง ตัวนั้น ตายแล้ว แล้วก็ข้างล่าง ข้างบนมาเยอะนะครับ แต่ยังไม่ใช้ครับยังไม่ใช้ บนแล้วเด้งมาล่างได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวก่อน จับจังหวะดีๆ กระแทก กระแทกได้อยู่ ซ้ำได้ไหม เดี๋ยวข้างบนครับ ตัวนั้นไม่โดน บนสุดก่อน ตามด้วยตัว มันรอระเบิดก่อนครับ ยังไม่จำเป็นนะระเบิด โอเคครับ ใส่เลย ระเบิดใช้ตอนธงนะ น่าจะได้เปรียบนะครับ มี4ลูกแล้วครับ เราจะสะสมระเบิดไว้นะ บอกเลยว่าสนุกตอนท้ายนะครับ เวลาฉุกเฉินก็คุ้มเหมือนกันนะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเราเก็บจนถึงตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใช้หมดแล้วครับ โอเค กระแทกไป โอเค เอาข้างบนบ้าง เด้งมาล่าง สวย ชน ตัวข้างบน ตัวข้างล่างเหลือ3ตัวนะครับ โดนไปก่อน โดนไปก่อน โอเค เราจะคนแบบนี้ แล้วก็ข้างบน เอาละครับ ศึกธงมาถึงแล้ว ผมคิดว่า ได้เวลาใช้ระเบิดแล้วครับ ใส่สักลูกหนึ่ง โอเค สวยงามมาก คุ้มครับ รอบนี้คุ้มบอกเลย เอาตัวธงด้วย คิดว่าข้างบนน่าจะคุ้ม ใส่ไปเลยครับ ข้างล่างอีกรอบหนึ่งจบแล้วครับ บุ้ม โอเค เราได้ตัวระเบิดที่มันอยู่ในดิน ระเบิดฝังดินนะครับ อันนี้วิธีใช้คือเราต้องรอมันก่อนนะ รอมันผุดขึ้นมาก่อนนะครับ มันถึงจะระเบิดให้เรานะ ถ้าเกิดว่าซอมบี้มาถึงก่อนก็ซวยไปนะครับ โดนกิน โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อน ด่าน6 เดี๋ยวมาเล่นใหม่ บอกเลยว่า อีกยาวนะครับ ซีรีส์นี้ ซีรีส์เกมนี้บอกเลยว่านานมาก ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเล่นอีกนะ เพราะเกมนี้เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ชอบนะ โอเค ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย